รู้หมือไร่ วอลรัสคือสัตว์น้ำเยือกแข็ง ที่มีเขี้ยวยาวโค้งชวนให้สงสัยว่ามีไว้ทำไม เขี้ยววอลรัสไม่ใช่อาวุธธรรมดา มันใช้ในการปีนขึ้นจากน้ำ ใช้ข่มขวัญฝ่ายตรงข้าม และยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงในฝูง ใต้ทะเลลึกหนวดแข็งของวอลรัส ทำหน้าที่คลำหาเหงือกหอยซ่อนตัวในทราย มันกินช้าๆใช้แรงดูดแทนการเคี้ยว และมักอาศัยรวมกลุ่มบนแผ่นน้ำแข็ง แม้ดูแข็งแรง แต่วอลรัส ก็ยังตกเป็นเป้าของหมีขาวและวาฬนักล่า แต่ตัวโตเต็มวัยมักรอดพ้นด้วยขนาดตัว และเขี้ยวที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เมื่อถึงฤดูหนาวตัวผู้จะเปล่งเสียงแข่งกัน เพื่อดึงดูดตัวเมียให้เข้ามาใกล้ วอลรัสท้องนานกว่าหนึ่งปี ลูกน้อยคลอดกลางน้ำแข็งและอยู่ใกล้แม่ตลอดเวลา วอลรัสกลั้นหายใจได้นานครึ่งชั่วโมง และดำน้ำลึกได้เกินร้อยเมตร แม้ไม่มีหูให้เห็น แต่มันกลับได้ยินเสียงใต้น้ำชัดเจนอย่างน่าทึ่ง ฉันยังมีเรื่องราวของสัตว์โลก อีกมากมายเลยนะติดตามฉันไว้สิ ไม่ผิดหวังแน่นอน